โอ้ปลานิลอยู่หลังปลาไนครับ โอ้โดนหรอ ปลานิลครับผม โอ้ หันหน้ามา ฮึ โดนบ่ บ่วยหรอครับ โอ้โดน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 ครับโดน ดูดู นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยนึกว่าปลาไนปลานิลครับ ผมก็นึกว่าปลาไน จิบน้ำอยู่ครับ เข้าหัวโอเคครับ โอ้ยผมนึกว่าปลาไน โอ้หลุด โอ้ ครับสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ นะครับมาใหม่ของนี่แหละครับ ของกอไผ่ กอไผ่อยู่นี่ครับผม ฝนตกครับผมเมืองผักตบยอดผักตบเต็มหนึ่ง น้ำกับขุ่นครับ จะมีตัวป่าบ่ หนังสติ๊กมาครับคือเก่าครับมื้อนี้ งามแม่นครับ <laughs> แม่นดีครับงามนี้ ลอก เข้าตัวบ่ เข้าตัวแล้วครับ ปลาไน หืม ไหนเข้าระบบ ลอยคำห้าพอดีครับ โอ้ สวยเลยครับโอ้ใส่โลเลยครับผม ออกปากเลย ทะลุเลย โอ้เสือกก็มามาคล้องกับกระเป๋าพอดี ปลดยังไงปลดยังไง อืม มาแล้วครับผม ในไซโลละบาทนี้ เสือกกับพัน เดี๋ยวปลดปากก่อนครับผม โอ้ครับ สวยงามเลยครับผม ใหญ่เลย ลอยดิ้ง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 เข้ามาครับ ครับตัวปลา โอเคครับ มาอยู่ครับบาทนี้ ไซใหญ่เลยปลาใน เข้าตัวอยู่ครับผมปลานิลยิงอยู่พุ่นแล้วครับ ลอยมาคนพี่ละ <laughs> โอ้โหเข้าป่านี่ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดอีกเด้อ นี่ครับ โอ้บ่หลุดดอกตัวนี้ทะลุครับ เออสวยงามครับพอดีทอด ส้มตำแมลงครับ สวยงามครับ ทำฝ่ามือพอดีครับ บ่ใหญ่ครับ ครับผม ปลาในบ่ไปจับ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 จิบนี่ครับปลาในดีครับ โอ้โดนบ่ เข้าหัวเมื่อกี้นี่ โอ้โดนนี่เนี่ยโดนอีดีครับ โดนครับโดนลากสายแล้วครับโดนละ โอ้ โดนครับโดน เก็บหนังสติ๊กก่อนครับ ครับตัวปลา โอ้ เข้าใส่เพิ่น ปากจับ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  ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ เล็กกว่าตัว เล็กกว่า บ่ถึงครึ่งโลครับตัวเล็กครับตัวนี้ โอ้คอเลยเพิ่น จิบน้ำอยู่ปักตุบครับผม โอเคครับ มานมาน ครับผม หลังจากมาหลายชั่วโมงพอสมควรแล้วครับผม มืดผลกับสีไล่ผมมาแล้วครับ มื้อนี้ก็ พอได้ลาบได้ทอดอยู่ครับ ปลาก็ดี สามแต้มครับผม ไข่ใหญ่อยู่ตัว ไซโลอยู่ครับปลาในตัวนี้ สามแต้มครับ ผลหมานครับผลงานหนังสติ๊กครับ ปลายังหลายอยู่ครับปลาใน อยู่ตามผักตบ ผักตบก็ลอยเข้าลอยออกอยู่ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ หยุดคลิปแล้วครับ กลับแล้ว เก็บปลากลับแล้วป่ะนี้